การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง คนส่วนใหญ่มักประเมินต่ำเกินไปว่า ภายในเวลาเพียง1สัปดาห์ สามารถเกิดอะไรขึ้นได้ พวกเขาคิดว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาหลายปี บางทีอาจเป็น 10 ปี แต่ความจริงไม่ใช่เลย การเปลี่ยนแปลงไม่ต้องการเวลา มันต้องการการตัดสินใจ การตัดสินใจที่จะทำลายรูปแบบเดิมๆ ลุกขึ้นเหนือสิ่งรบกวน หยุดต่อรองกับความขี้เกียจและความกลัว 1 สัปดาห์แห่งสมาธิ 1 สัปดาห์แห่งวินัย 1 สัปดาห์แห่งการลงมือทำอย่างมีเจตนา แล้วคุณจะจำคนที่มองกลับมาจากกระจกไม่ได้เลย มันไม่ใช่เรื่องของการกลายเป็นคนอื่น แต่มันคือการสลัดตัวตนเก่าของคุณทิ้งไป ตัวตนที่ชอบแก้ตัว กดเลื่อนปลุก หลบเลี่ยงความท้าทาย และใช้ชีวิตแบบออโตไพลอต คุณมีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ในตัวคุณแล้ว สิ่งที่ขาดไปคือความเร่งด่วน ความชัดเจน และความมุ่งมั่น วันนี้ฉันจะพาคุณผ่านแผนการเปลี่ยนแปลง 7 วัน ที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนละคน ไม่ใช่แค่สำหรับคนอื่น แต่สำหรับตัวคุณเอง คุณจะได้เรียนรู้วิธีทวงคืนช่วงเช้า ทำลายนิสัยอ่อนแอ ฝึกร่างกาย หล่อเลี้ยงจิตใจ และพูด เดิน คิด เหมือนคนใหม่ ไม่ใช่ในทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติจริง นี่ไม่ใช่เรื่องของแรงบันดาลใจ แต่มันคือเรื่องของกลยุทธ์ คือการสร้างพิมพ์เขียวที่รีวายวิธีที่คุณใช้ชีวิตในทุกๆวัน หากคุณติดอยู่ นี่คือทางออก หากคุณเหนื่อยล้า นี่คือพลังชาร์จ และหากคุณพร้อมจะเป็นคนที่คุณควรจะเป็น นี่คือช่วงเวลาของคุณ อยู่กับฉันต่อไปอีกไม่กี่นาที แล้วฉันจะให้แผนที่ทางที่ชัดเจน ในการทำให้คุณกลายเป็นคนละคนภายใน1สัปดาห์ มาเริ่มกันเลย กฎข้อที่ 1 หยุดเปลืองชั่วโมงแรกของวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตใน1สัปดาห์ ให้เริ่มจากชั่วโมงแรกของวันนั้น ชั่วโมงนั้นศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นตอนเช้า แต่มันคือการเริ่มต้นโมเมนตัมของทั้งวัน คนส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมา หยิบโทรศัพท์ เลื่อนดูเรื่องไร้สาระ และยกสมาธิของตัวเองให้โลกทันที ทั้งที่ยังไม่ได้ดื่มน้ำสักอึก หรือหายใจลึกๆด้วยซ้ำ พวกเขามอบการควบคุมวันทั้งวันให้คนอื่น และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขายังติดอยู่ที่เดิม ชั่วโมงแรกต้องเป็นของคุณ ไม่ใช่ของเจ้านาย ไม่ใช่ของการแจ้งเตือน ไม่ใช่ของข่าวสาร แต่เป็นของคุณเอง ตอนที่คุณตื่นขึ้นมา คุณยืนอยู่หน้าประตูของวันใหม่ โอกาสใหม่ และวิธีที่คุณปฏิบัติต่อช่วงเวลานั้น จะบอกสมอง ร่างกาย และจิตวิญญาณของคุณว่า วันนี้สำคัญแค่ไหน ตื่นขึ้นด้วยความตั้งใจ ดื่มน้ำ ขยับร่างกาย แม้จะเป็นแค่ยืดเส้นหรือเดินสั้นๆ หายใจลึกๆ เขียนสิ่งที่คุณจะทำให้สำเร็จ และพูดสิ่งดีๆ ใส่วันของคุณ อย่าพึมพำต้อนรับเช้า จงสั่งการเช้านั้น สร้างกิจวัตรที่เติมพลังทำให้คุณนิ่ง และพาจิตใจเข้าโหมดบุก เพราะเมื่อคุณครอบครองชั่วโมงแรกได้ ทั้งวันจะวิ่งตามคุณ แทนที่คุณจะต้องวิ่งตามมัน การเปลี่ยนแปลงแค่นี้อย่างเดียวก็เปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณได้ คุณจะเดินต่าง คิดต่าง และทำตัวเหมือนคนที่มีเป้าหมาย คนที่ไม่ตอบสนองต่อชีวิต แต่ออกแบบชีวิต อย่าปล่อยให้เช้าของคุณสูญเปล่า จงปกป้องมัน ใช้มัน และเชี่ยวชาญมัน เพราะถ้าคุณชนะชั่วโมงแรก คุณก็ชนะทั้งวันแล้ว กฎข้อที่ 2 กำจัดนิสัยอ่อนแอหนึ่งอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องซ่อมทั้งชีวิตในหนึ่งสัปดาห์ เป้าหมายคือการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากการเพิ่มสิ่งใหม่ แต่มันเริ่มจากการตัดสิ่งที่ฉุดคุณไว้ทิ้งไป แค่อย่างเดียวพอ นิสัยหนึ่งอย่างที่คุณรู้ว่ามันกำลังฆ่าความก้าวหน้าของคุณ เพราะความจริงคือ ตัวตนของคุณถูกสร้างจากสิ่งที่คุณหยุดทำมากกว่าสิ่งที่คุณเริ่มทำ ทุกครั้งที่คุณปล่อยให้นิสัยอ่อนแออยู่ต่อ คุณกำลังเลี้ยงตัวตนเก่าของคุณ และตัวตนเก่านั้นได้โอกาสของมันแล้ว จะเป็นการเลื่อนจอไม่หยุด การพูดกับตัวเองในแง่ลบ กินขยะอาหาร ข้ามการออกกำลังกาย นอนดึก หรือชอดแก้ตัว เลือกมาหนึ่งอย่าง เลือกสิ่งที่คุณรู้ว่ามันทำร้ายคุณมากที่สุด แล้วตัดมันทิ้งเหมือนพิษ เพราะมันคือพิษจริง ๆ คุณไม่ต้องการแรงบันดาลใจ คุณต้องการการตัดสินใจแบบไม่ต่อรอง ที่บอกว่า นิสัยนี้จบที่ฉัน นั่นแหละคือจุดเปลี่ยน แทนมันด้วยสิ่งที่ดีกว่า เมื่อคุณลบนิสัยอ่อนแอออกไปหนึ่งอย่าง พลังของคุณจะเปลี่ยน มาตรฐานของคุณจะสูงขึ้น คุณพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า คุณเป็นคนควบคุมชีวิต ไม่ใช่กิเลส ความอยาก หรือสิ่งรบกวน พลังแบบนี้แหละทำให้คุณกลายเป็นคนละคน กฎข้อที่ 3 ขยับร่างกายอย่างมีเป้าหมาย คุณสร้างจิตใจที่แข็งแรงบนร่างกายที่อ่อนแอไม่ได้ วิธีที่คุณเคลื่อนไหว บอกโลกว่าคุณรู้สึกกับตัวเองอย่างไร และที่สำคัญกว่านั้น มันบอกตัวคุณเองด้วย ถ้าคุณหลังค่อม เดินลากเท้า ใช้ชีวิตเหมือนมันเป็นภาระ พลังนั้นจะทวีคูณ จิตใจคุณจะเชื่อเรื่องนั้น อารมณ์และความคิดจะตามท่าทางและจังหวะของคุณ คุณไม่ต้องเป็นหุ่นนายแบบ หรืออยู่ยิมวันละ 5 ชั่วโมง คุณต้องการแค่การเคลื่อนไหวอย่างมีเป้าหมาย เดินแรงๆ วิดพื้น เต้นในห้อง ยืดเส้น หายใจลึกๆ ขณะเคลื่อนตัว คุณไม่ได้แค่ฟิตขึ้น คุณกำลังสลัดความอ่อนแอออก และปลุกนักรบในตัวคุณ ทำวันนี้ ทำตอนเหนื่อย ทำตอนหมดแรงบันดาลใจ เพราะการเคลื่อนไหวสร้างโมเมนตัม เมื่อร่างกายคุณเริ่มแสดงพลัง ทุกอย่างจะตามมา กฎข้อที่ 4 ตัดเสียงรบกวน Detox Digital ถ้าคุณต้องการความชัดเจน ความมั่นใจและความสมาธิ คุณต้องปกป้องจิตใจ สิ่งที่คุณเสพเข้าไปจะกำหนดสิ่งที่ออกมา คุณไม่สามารถเติมความวุ่นวายเข้าไป แล้วหวังความสงบได้ คุณไม่สามารถเลื่อนดูสิ่งลบๆทั้งวัน แล้วคาดหวังจะเดินอย่างมีพลังได้ จิตใจของคุณคือศูนย์บัญชาการ และคุณภาพของความคิดคุณเชื่อมโยงโดยตรงกับคุณภาพของสิ่งที่คุณป้อนให้มัน คนส่วนใหญ่กำลังจมน้ำตายในเสียงรบกวน เลื่อนดูความคิดเห็นไม่รู้จบ เสพคอนเทนต์ที่ไม่ให้อะไรนอกจากความวอกแวก และฟังคนที่ไม่เคยสร้างอะไรเลย มาบอกวิธีใช้ชีวิต ไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะรู้สึกหลงทาง ไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะรู้สึกท่วมท้น สภาพแวดล้อมของคุณไม่ได้มีแค่ทางกายภาพ แต่มันคือดิจิทัล ทางความคิดและทางอารมณ์ด้วย และถ้าคุณไม่ควบคุมมัน มันจะควบคุมคุณเอง ดังนั้นสัปดาห์นี้ตัดเสียงรบกวนออกไป เลิกติดตามสิ่งที่ดูดพลังคุณ ปิดเสียงคนที่ทำให้คุณสงสัยในตัวเอง ถอยออกจากการเลื่อนจอแบบไร้จุดหมาย ข่าวลือ และวัฏจักรข่าวที่ถูกออกแบบมาเพื่อปลุกความกลัว ไม่ต้องตลอดไป แค่1สัปดาห์ 1สัปดาห์ของความเงียบจากโลกภายนอก เพื่อให้คุณได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้ง แทนที่มันด้วยข้อมูลที่ดีกว่า ฟังสิ่งที่สร้างคุณ ดูคอนเทนต์ที่กระตุ้นให้ลงมือทำ อ่านสิ่งที่ลับความคิดของคุณ หลอมตัวเองด้วยไอเดียที่ท้าทายให้คุณเติบโต ไม่ใช่ปลอบให้คุณอยู่ที่เดิม กฎข้อที่ 5 วางแผนเหมือนมืออาชีพ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องตั้งใจ เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกสิ่งป้อนเข้าที่ดีกว่า คุณกำลังเสริมรากฐานของตัวตนที่คุณกำลังจะเป็น และอย่าคิดแค่เรื่องคอนเทนต์ คิดถึงคนด้วย ใครกันล่ะที่คุณอนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่อารมณ์ของคุณ พวกเขายกคุณขึ้นหรือฉุดคุณลง พวกเขาย้ำเตือนความแข็งแกร่งของคุณ หรือเลี้ยงความสงสัยของคุณ คุณไม่ได้หยาบคายที่ปกป้องพลังของตัวเอง คุณแค่มีความรับผิดชอบ คุณไม่ได้เป็นหนี้ใครด้วยความสนใจของคุณ โดยเฉพาะคนที่ไม่เคารพการเติบโตของคุณ นี่คือสัปดาห์ของการ rewire สมอง reframe ความคิดด้วยสมาธิและเป้าหมาย ปิดเสียงรบกวน แล้วจูนเข้าหาภารกิจของคุณ เพราะเมื่อคุณทำความสะอาด input แล้ว คุณจะสังเกตเห็นบางอย่างที่ทรงพลัง คุณจะคิดชัดขึ้น เคลื่อนที่เร็วขึ้น และเชื่อมั่นลึกขึ้น เป้าหมายของคุณจะชัดเจนขึ้น คุณค่าของคุณจะดังขึ้น และความโกลาหลของโลกจะสูญเสียอำนาจเหนือคุณ คุณอยากกลายเป็นคนละคนงั้นหรือ งั้นก็ป้อนจิตใจเหมือนคนที่กำลังจะไปถึงที่ไหนสักแห่ง อดอาหารสิ่งรบกวน เติมเชื้อเพลิงให้วิสัยทัศน์คุณ จิตใจของคุณทรงพลังเกินกว่าจะเอาไปเสียกับขยะ ปกป้องมันเหมือนอนาคตคุณขึ้นอยู่กับมัน เพราะมันขึ้นอยู่กับมันจริงๆ กฎข้อที่ 5 ต่อ วางแผนเหมือนมืออาชีพ คุณอย่าด้นสด คุณไม่สะดุดไปถึงความยิ่งใหญ่ คุณวางแผนไปถึงมัน คุณไม่อาจคาดหวังว่าจะกลายเป็นคนละคนในปลายสัปดาห์ หากทุกวันเริ่มจากการเดา และจบด้วยความสับสน ผู้ชนะไม่ด้นสด พวกเขาเตรียมตัว พวกเขาเขียนทุกอย่างลง พวกเขาใช้ชีวิตด้วยทิศทาง ไม่ใช่ค่าเริ่มต้น ฟังให้ดี ทุกนาทีที่คุณใช้วางแผน จะประหยัดเวลาที่สูญเปล่าไปหลายชั่วโมง คนคิดว่าวางแผนน่าเบื่อ บอกว่ามันเสียเวลา แต่ความจริงคือมันคืนเวลาให้คุณมากกว่าที่คุณคิด หากไม่มีแผน พลังของคุณจะรั่ว โฟกัสจะลอย การตัดสินใจจะล่าช้า และก่อนรู้ตัว วันทั้งวันก็หายไปโดยไม่มีอะไรสำคัญเสร็จ เริ่มวางแผนเหมือนอนาคตคุณขึ้นอยู่กับมัน เพราะมันขึ้นอยู่กับมันจริง ๆ ทุกคืนก่อนนอน เขียนแผนวันพรุ่งนี้ อย่าปล่อยเป้าหมายไว้ในหัว ใส่มันลงบนกระดาษหรือในมือถือ ทำให้มันมองเห็นและเป็นจริง รู้ว่าคุณจะตื่นกี่โมง รู้ว่า3ลำดับความสำคัญสูงสุดคืออะไร รู้ว่าคุณจะทำเรื่องยากตอนไหน ไม่ใช่ว่าจะค่อยทำเมื่อไหร่ก็ได้ และตอนเช้าอ่านมันเหมือนเพลย์บุ๊กก่อนแข่งชิงแชมป์โลก อย่ารออารมณ์ อย่าหวังว่าวันนี้จะไหลไปเอง คุณต้องควบคุมมัน แผนที่ชัดเจนให้ความมั่นใจ มันลดความล้าทางการตัดสินใจ และช่วยให้คุณปฏิเสธสิ่งรบกวนได้ เพราะคุณได้ตอบตกลงกับสิ่งสำคัญไปแล้ว คุณไม่แค่เอาตัวรอดในวันนั้น คุณกำลังสร้างบางอย่างจากมัน นี่แหละเครื่องหมายของคนที่กำลังกลายเป็นคนละคน ไม่ใช่เพราะทำงานหนักขึ้น แต่เพราะทำงานฉลาดขึ้น กฎข้อที่ 6 ทำเรื่องยากโดยตั้งใจ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเร็ว ถ้าคุณอยากกลายเป็นคนละคนในหนึ่งสัปดาห์ ทำเรื่องยากโดยตั้งใจ ไม่ใช่โดยบังเอิญ ไม่ใช่ตอนถูกบังคับ ทำมันเพราะคุณเลือก คนที่เติบโตเร็วที่สุด คือคนที่เลิกหนีความไม่สบาย และเริ่มไล่ช้าความไม่สบาย ทุกครั้งที่คุณหลีกเลี่ยงเรื่องยาก คุณกำลังเลื่อนศักยภาพของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเล่นปลอดภัย ความมั่นใจคุณจะหดลง สัปดาห์นี้โน้มตัวเข้าไปใส่ความไม่สบาย ตื่นเช้ากว่าที่อยากตื่น พูดสิ่งที่อึดอัด ดันร่างกายเมื่อมันใจอยากหยุด เริ่มสิ่งที่คุณเลี่ยงมานาน อะไรที่ยากทำมันเป็นการบ้านของคุณ ความสบายจะไม่พาคุณไปสู่ความยิ่งใหญ่ แต่ความไม่สบายนั่นแหละ คือประตูสู่ความยิ่งใหญ่ กฎข้อที่ 7 พูดเหมือนคุณชนะไปแล้ว คำพูดมีพลัง มันไม่ใช่แค่เสียงจากปาก แต่มันคือคำสั่งไปยังจิตใต้สำนึก ทุกครั้งที่คุณพูด คุณกำลังตอกย้ำความแข็งแกร่งหรือความอ่อนแอ ความเชื่อหรือความสงสัย ความก้าวหน้าหรือข้ออ้าง ถ้าคุณอยากเป็นคนละคนในหนึ่งสัปดาห์ คุณต้องเริ่มพูดเหมือนคนที่คุณกำลังจะเป็น ไม่ใช่คนที่คุณเคยเป็น เลิกพูดว่าฉันจะลองดู แล้วพูดว่าฉันกำลังทำมันอยู่ มีความแตกต่างมหาศาลระหว่างฉันหวังว่าจะทำได้ กับฉันจะทำให้ได้หนึ่งคือ passive อีกหนึ่งคือทรงพลังหนึ่งเปิดช่องให้ล้มเหลว อีกหนึ่งสร้างความแน่นอน ตั้งแต่วินาทีนี้ ภาษาในชีวิตคุณต้องเปลี่ยนไป เลิกพูดแบบลังเล เลิกทำฝันให้จางด้วยคำอ่อน เริ่มใช้ภาษาที่สอดคล้องกับชัยชนะ พูดเหมือนการกระทำของคุณมีความหมาย เหมือนนิสัยของคุณกำลังดีขึ้น เหมือนคุณกำลังชนะจริง ๆ
เหมือนกับว่าความสำเร็จของคุณเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเมื่อคำพูดของคุณเปลี่ยน ความคิดของคุณก็จะตามมา และเมื่อความคิดเปลี่ยน พฤติกรรมก็แปรเปลี่ยน นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณโกหกตัวเอง แต่มันหมายถึงการพูดความจริงจากมุมมองของศักยภาพของคุณ ถ้าคุณเคยขี้เกียจ จงบอกว่า ตัวตนเวอร์ชั่นนั้นของฉันหายไปแล้ว ถ้าคุณเคยล้มเหลวมาก่อน จงบอกว่า นั่นคือการฝึก ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ถ้าคุณเคยสงสัยในตัวเอง จงบอกว่า ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะเชื่อในตัวเองอีกครั้ง พูดชีวิตใส่ทิศทางของคุณ ไม่ใช่พูดความตายใส่ความล่าช้าของคุณ นี่ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีปลอมๆ แต่มันคืออัตลักษณ์ที่มีโฟกัส เพราะคุณไม่ได้แค่พูดถึงสถานการณ์ของคุณ คุณกำลังพูดกับจิตวิญญาณของคุณ และจิตวิญญาณของคุณฟังอยู่เสมอ เมื่อคุณพูดว่า ฉันทำไม่ได้ มันจะปิดตัวลง แต่เมื่อคุณพูดว่า ฉันจะทำ มันจะลุกขึ้น ดังนั้นจงพูดเหมือนคุณชนะไปแล้ว ไม่ใช่เพราะทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เพราะกรอบความคิดของคุณกำลังเปลี่ยน และการเปลี่ยนนั้นสำคัญกว่าผลลัพธ์ใด ๆ ระวังบทสนทนาภายในของคุณ อย่าล้อเล่นกับข้อบกพร่องของตัวเองเหมือนมันถาวร อย่าใช้ความประชดเป็นเกราะป้องกัน พูดด้วยความชัดเจน ด้วยความเชื่อ ด้วยพลัง และขยายคำพูดแบบเดียวกันนั้นไปยังคนอื่นด้วย พูดพลังใส่ชีวิตพวกเขา พูดกำลังใจใส่เส้นทางของพวกเขา คำพูดที่คุณมอบออกไป คือพลังแบบเดียวกับที่คุณเชิญกลับเข้ามา เสียงของคุณมีน้ำหนัก ไม่ใช่เพราะมันดัง แต่เพราะมันมาจากความเชื่อ กฎข้อที่ 9 กิจวัตรกลางคืนที่ต่อรองไม่ได้ และเมื่อคุณเชื่อ การกระทำของคุณก็เปลี่ยน คุณเดินต่าง คุณแสดงตัวต่าง คนอื่นสัมผัสได้ และนั่นแหละที่ทำให้คุณกลายเป็นคนละคน ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณทำ แต่คือวิธีที่คุณพูด ดังนั้น สัปดาห์นี้ทุกครั้งที่คุณจับได้ว่าตัวเองพูดอะไรอ่อนแอ ให้กลับคำ แทนที่มัน รีวายมัน พูดเหมือนตัวตนในอนาคตของคุณมาถึงแล้ว เพราะยิ่งคุณพูดเหมือนคุณชนะไปแล้วมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งกลายเป็นคนแบบนั้นเร็วขึ้นเท่านั้น กฎข้อที่ 8 แต่งตัวอย่างมีเจตนา มาทำความเข้าใจกันให้ชัด วิธีที่คุณนำเสนอตัวเองภายนอกไม่ได้กำหนดคุณค่าของคุณ แต่มีอิทธิพลอย่างมากต่อกรอบความคิดของคุณ วิธีที่คุณปรากฏตัวตั้งโทนให้การกระทำ วิธีที่คนอื่นปฏิบัติต่อคุณ และความจริงจังที่คุณมีต่อตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าแพง แบรนด์หรูหรือเครื่องประดับฉูดฉาด แต่คุณต้องมีเจตนา แต่งตัวเหมือนคนที่กำลังจะไปที่ไหนสักแห่ง คนที่กำลังสร้าง กำลังเติบโต และกำลังก้าวสู่ระดับชีวิตที่สูงขึ้น ลองคิดดู เมื่อคุณแต่งตัวเนี้ยบ สะอาด และเป็นระเบียบ คุณจะเดินตัวตรงขึ้น พูดมั่นใจขึ้น เคลื่อนไหวแน่วแน่ขึ้น เพราะอะไร เพราะคุณกำลังส่งสัญญาณให้ตัวเองว่า วันนี้สำคัญ คุณกำลังบอกสมองว่า เราไม่ได้มานั่งเล่น เรามานำ และการเปลี่ยนพลังเล็กๆ นั้นจะล้นไปทุกสิ่งที่คุณทำ นี่คือการให้เกียรติกระบวนการ ถ้าคุณกำลังจะกลายเป็นคนละคน การนำเสนอภายนอกก็ควรสะท้อนการเปลี่ยนแปลงภายใน มันไม่ใช่เรื่องผิวเผิน มันคือวินัย การเคารพตัวเอง และความสอดคล้องภายใน เมื่อคุณยกระดับมาตรฐานของรูปลักษณ์ ผลลัพธ์ของคุณก็จะตามมา บทสรุป ชีวิตใหม่ของคุณเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ คุณกำลังสร้างอัตลักษณ์ใหม่ และทุกชิ้นส่วนต้องตั้งใจ ตั้งแต่การเคลื่อนไหว การพูด ไปจนถึงการแต่งกาย คิดถึงเสื้อผ้าเหมือนเกราะ ไม่ใช่เพื่อป้องกันโลก แต่เพื่อเตือนคุณว่าคุณคือใครในโลกนี้ เมื่อคุณมองกระจกแล้วเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มีโฟกัส เนียบ และทรงพลัง คุณจะเริ่มทำตัวเหมือนคนคนนั้น และนั่นแหละที่เร่งการเปลี่ยนแปลง แต่งตัวเหมือนทุกวันมีความหมาย แบกตัวเองเหมือนอนาคตกำลังคลี่คลายอยู่จริงๆ กฎข้อที่ 9 สร้าง streak วินัย 7 วัน วินัยคือสะพานเชื่อมระหว่างตัวคุณตอนนี้กับตัวคุณในอนาคต โมเมนตัมมาจากสิ่งเดียว คือการมีวินัยในตัวเอง วินัยไม่ใช่การลงโทษ มันคือของขวัญ คือการเคารพตัวเองในระดับสูงสุด ภารกิจของคุณคือ สร้าง streak 7 วันที่คุณไม่ผิดสัญญากับตัวเอง มันไม่ใช่เพื่อโลก แต่มันเพื่อคุณ เพื่อพิสูจน์ว่าคุณจริงจังกับการเปลี่ยนแปลง กฎข้อที่ 10 ต่อ กิจวัตรกลางคืนที่ต่อรองไม่ได้
วิธีที่คุณจบวันสำคัญไม่แพ้กับวิธีที่คุณเริ่มต้น สร้างกิจวัตรกลางคืนที่ตั้งใจ ปิดหน้าจอ ตัดเสียงรบกวน ให้สมองได้หายใจ ให้ตัวเองได้ทบทวน และเตรียมพร้อมสำหรับเช้าวันใหม่ นี่คือสะพานจากวันนี้ไปสู่วันพรุ่งนี้ พิธีปิดของความก้าวหน้าที่คุณล็อกผลลัพธ์ และเตรียมสู้ใหม่อีกครั้งในตอนเช้า
จากนั้นให้ทบทวนสั้นๆ ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันทำอะไรได้ดีบ้าง พรุ่งนี้ฉันปรับปรุงอะไรได้บ้าง ตอนนี้ฉันรู้สึกขอบคุณอะไร การสะท้อนตัวเองแค่ 5 นาทีนี้ดูเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันรีวายทุกอย่างในชีวิตคุณ ต่อไป ตั้งวันพรุ่งนี้ให้เริ่มต้นล่วงหน้า วางเสื้อผ้า เตรียมรายการสิ่งที่ต้องทำ เขียนเป้าหมายสำคัญ 3 ข้อของคุณ อย่ารอจนเช้าเพื่อให้เกิดความชัดเจน ตัดสินใจตอนนี้ ในตอนที่จิตใจคุณสงบ เพื่อว่าพอพระอาทิตย์ขึ้น คุณจะไม่สะดุด แต่จะลงมือทำทันที ต่อจากนั้นทำอะไรสักอย่างที่ส่งสัญญาณถึงความสงบ อาจเป็นการอ่านหนังสือดีๆ2-3หน้า เขียนไดอารี่ หรือแค่นั่งเงียบๆ หายใจลึกๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ให้มันเป็นสัญญาณบอกสมองว่า เรากำลังปิดวันด้วยพลัง ไม่ใช่ความวุ่นวาย และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันทรงพลัง คุณทำให้มันต่อรองไม่ได้ หมายความว่า ต่อให้คุณเหนื่อย ต่อให้คุณอยากทิ้งตัวลงนอน คุณก็ยังทำตามกิจวัตรนี้ ทำไม เพราะนี่คือตัวตนของคุณในตอนนี้ คุณไม่ใช่แค่คนที่ไล่ล่าความสำเร็จ แต่คุณคือคนที่ใช้ชีวิตกับมัน วันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า นี่แหละคือสิ่งที่แยกนักฝันออกจากนักลงมือทำ คนหนึ่งใช้ชีวิตด้วยเจตนา อีกคนใช้ชีวิตด้วยอารมณ์ กิจวัตรยามค่ำคืนนี้จะกลายเป็นสมอของคุณ ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นชัยชนะหรือบทเรียน คุณก็จบมันด้วยเป้าหมายเสมอ และเมื่อคุณหลับ คุณจะพักอย่างสงบ เพราะคุณรู้ว่าคุณจบวันด้วยศักดิ์ศรี ความรู้สึกแบบนั้นแหละที่สร้างการเคารพตัวเอง และการเคารพตัวเองนี่เองที่หล่อเลี้ยงความสม่ำเสมอ ดังนั้น ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ไม่มีการจบวันแบบสะเพร่อีกต่อไป ไม่มีการหลับไปทั้งที่หัวใจยังวุ่นวายเหมือนรถไฟหลุดราง คุณจบให้สวย คุณรีเซ็ต คุณยืนยันคำมั่นใหม่ และคุณลุกขึ้นในวันถัดไป พร้อมไฟที่ติดอยู่แล้ว เพราะเมื่อคุณเชี่ยวชาญยามค่ำคืน เช้าของคุณจะตามมา โมเมนตัมของคุณจะทวีคูณ และวันแล้ววันเล่า การเปลี่ยนแปลงที่คุณเริ่มไว้จะกลายเป็นถาวร แน่นอน และทรงพลัง มันจะกลายเป็นตัวคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรอปีใหม่เพื่อเปลี่ยนชีวิต คุณไม่ต้องการเวลามากขึ้น เงินมากขึ้น หรือแรงจูงใจมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องการคือการตัดสินใจ 1 สัปดาห์ 7 วันแห่งความชัดเจน วินัย และเป้าหมาย นั่นแหละคือทั้งหมดที่ต้องใช้เพื่อเริ่มกลายเป็นคนละคน ไม่ใช่ต่อคนอื่นก่อน แต่ต่อตัวคุณเอง
เมื่อคุณตื่นด้วยเจตนา ตัดสิ่งรบกวน กำจัดนิสัยอ่อนแอ ขยับร่างกายด้วยพลัง และพูดด้วยความเชื่อ บางอย่างจะเปลี่ยนไป คุณเริ่มคลายพันธนาการจากตัวตนเก่า และก้าวเข้าสู่ตัวตนที่คุณควรจะเป็น ไม่ใช่เวอร์ชั่นความสำเร็จแบบสุ่ม แต่เป็นเวอร์ชั่นของคุณเอง เวอร์ชั่นที่ถูกฝังอยู่ใต้ความล่าช้า ความสงสัย และเสียงรบกวนมาหลายปี ตลอดสัปดาห์นี้ คุณถูกท้าทายให้จริงจังกับตอนเช้ากำจัดนิสัยทำลายล้างอย่างน้อยหนึ่งอย่าง ขยับร่างกายเหมือนมันมีความหมาย ควบคุมสิ่งที่คุณเสพเข้าไป วางแผนวันแบบมืออาชีพ โอบรับเรื่องยาก พูดเหมือนผู้ชนะ แต่งตัวเหมือนคนที่กำลังจะไปได้ไกล สร้าง streak วินัย และจบทุกวันด้วยเจตนา นี่คือพิมพ์เขียวของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากคนธรรมดาเป็นคนพิเศษ จากคนหลงทางเป็นคนมีโฟกัส จากคนธรรมดาเป็นคนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และนี่คือความลับ สัปดาห์นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ถ้าคุณทำได้ 7 วัน คุณทำได้ 14 วัน ถ้าคุณทำได้ 14 วัน คุณก็พาไปได้ทั้งเดือน และหลังจาก1เดือน คุณไม่ได้แค่กำลังเปลี่ยน คุณเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ โลกจะเริ่มสังเกตเห็น ผู้คนปฏิบัติกับคุณต่างออกไป โอกาสจะเข้ามา ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะวิธีที่คุณแสดงตัว คุณฝึกจิตใจ ร่างกาย นิสัย และพลังของคุณ ให้ทำงานในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น แต่รางวัลที่แท้จริงคืออยู่ภายในตัวคุณเอง ความสงบที่มาจากการรู้ว่าคุณรักษาสัญญากับตัวเองได้ ความภูมิใจที่เกิดจากการก้าวหน้า และความสุขจากการกลายเป็นคนที่คุณเคารพ คุณไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง ปล่อยให้การกระทำของคุณพูดแทน ให้วินัยของคุณเป็นเสียงประกาศ ให้การปรากฏตัวของคุณบอกการเติบโตของคุณ ก่อนคุณจะพูดอะไรเสียอีก แล้วจากนี้ล่ะ คุณไปต่อ คุณทำซ้ำกระบวนการ คุณทุ่มกับสิ่งที่ได้ผล คุณหิวความก้าวหน้า ถ่อมตัว และไม่ยอมกลับไปเป็นคนแบบเดิมอีกต่อไป เพราะคุณพิสูจน์แล้วว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน มันไม่ใช่สักวันหนึ่ง แต่มันจริง และมันเป็นไปได้ และมันเริ่มได้ในเวลาแค่1สัปดาห์ คุณเลือกเริ่มต้นแล้ว ตอนนี้เลือกที่จะเดินหน้าต่อไป เพราะตัวคุณในเวอร์ชั่นที่โลกเคยเห็น นั่นแค่ตัวอย่างเท่านั้น เรื่องจริงเพิ่งจะเริ่มต้น